สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ่บ่แม่นฮอดบ้านดุงเลยพี่น้องบ้านดุงนั่นแล่นไปอีกสี่ชั่วโมงครับอันนี้ไป อันนี้ใกล้ฮอดบ้านแพงครับ บ่ไหว สิบชั่วโมงแล่นได้ สี่ร้อยกิโลนึงตายตาย ต้องเอานะ
ที่ว่าไกลๆเนาะ
ขนาดรถไม่ได้จอดไม่ได้พักไม่ได้อย่างไรเด้แต่แล่น แล่นก็คันเร่งก็บ่ถูกอย่างเงี้ยน่ะ หักบ่ฮอดเป็นแต่ เข้าชั่วโมงที่สิบแล้วเด้เนี่ยแล่นมาเนี่ย ชั่วโมงที่เก้าที่ไปสิบเลยเนี่ย นี่แต่ว่าเพื่อนไอ้บ่ได้เข้าโดมอย่างเงี้ยเด้เนาะ มันบอกเมื่อไหร่บ่ตู่เข้ามานอนท่าไอ้ไปงานศพแล้วเนาะ
เอาเจ้าก็มาพอดีด้วย
มาขึ้นรถอยู่นี่ซื้อ ไอ้ผู้ใดมาส่งมา เตรียมเริ่มมุ้งมาส่งเนี่ย
เออ
เขาเขาสองแท้ รวมอ่ะ
เอาไอ้ไอ้ไอ้เสียงไอ้เชียนขับมาดีเดี๋ยว
เออไอ้ก็มาขับออกอย่างนี้ไป
ขับมาดี เออ เอาไป บ้านไอ้เสียงเออบ้านไอ้เชียนดิแล้วก็มาดู มาเย็ดกันตัวหาเอาดิ อยู่ซ้ายบ่มีหมู่กันเลย ตกดึกมาพวกเจ้าคือซื้อหมูกระทะมาย่างกินอยู่
เฮ้ยไปซื้อมา
ซอกพวกมึงกับ เจ้าก็ไปนอนอยู่ใน
ห้องเนี่ย ไปนอนกับพญาเนียนกับพวกเสียงกับซุ้มนั่นแหละ เขาถึงบนรถก็ไม่รู้หรอก เขาบนรถไปนอน แค่ฝนตกน้ำแล้วก็ไปนอน
อยู่ตรงไหนไปนอนที่บ้านหลังนั่นตัวหนึ่ง
เออ เนียนซุ้มจอแล้วก็รถมันก็นอน ก็ได้นอนจะได้นอนอ่ะ
เอาวงสองมีงานบ่เนี่ย แต่บอกแล้วเต็มกันอยู่ดีกะดีดี
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวมัน
<laughs> ยากอยู่เด้อ
เนี่ยไอ้ที่เราวันว่าน่ะมันฝนตกอยู่ด้วยน่ะฝนตกไปแล้วเนี่ยน่ะ
เนี่ยเหรอ
ไว้ฝนตก
โอ้
ที่เราว่าเอ้าเขาฝนตกจะไหนเขาฝนตกเขาเจอฝน
ตกเสาไปแล้วเนี่ย
หน้ามันตกจนที่แห้งแล้วเนี่ยเพื่อที่แห้งแล้วเนี่ย ว่าเต็มกันอยู่ในโดมแล้วมือเลย อันบ่บ่มีงานอ่ะบ่น่าเสีย
เราเป็นสามสามเนาะออกก้อนเขาอยู่เดี๋ยวเนาะจังเขา
โอ้ยบ่แม่นอีไก่อยู่ฮอดคือกันแล้วบ่ สำคัญมันออกจากฝุ่นจากโมงเท่านั้นละบักกัน
คิดว่าวันนั้น มันไปชุมแพเนาะ วันนั้นมันเด็ดใส่วะ
มาจากกรุงเทพด้วย
บ่บ่นี่จังจังหวัดน่ะ เขาบอกว่าความมันข้าวเดี๋ยวมันทันเขาเนาะ
เอาขนาดห่างกันตั้งหลายร้อยโลเนาะ
เออ
เมื่อนั้นนะ
มันมันมาจากของแพ้รถจอดทางพูดอะไรว่าชี้มันว่าโอ้
ไกลแล้ววะ
เขาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวประมาณน่ะที่ไปกับคนนี้น่ะ
ไปมากับผม
อ่าบ้าน ลูกพี่ประมาณน้ำเขาเดี๋ยวน่ะ
ไม่รอ
อ๋อ
รถอ่ะ
อ๋อ เนี่ยฮะเอ้ยที่ว่าหากินก็ปีนี้ร้อนได้คนหากินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เราอ่ะ
เออเขาเขา
โอ้ยเรา
เออเขารอรอมาพวกนอนนะ ไปมากับลูกพี่มาผู้ใดน่ะเดี๋ยวมาหมด ผู้ใดน่ะมาก่อนมันอยู่ฝ่ายที่รถกันน่ะพวกมาถ่ายแล้วดูแผง มันว่าล่อล่อรถพิคัพมันอยู่ผมฮอดร้อยเมื่อมันเหยียบลาดยางมันว่าขี่มา มันมันบอกฟังนะว่ามันเหยียบยางเดียวอะไรมากันว่าว่ากูก็มาถามแล้วเราว่ามึงมาฮอดนอนหรอกมันน้ำมันรถมันลูกพี่ล่ะ
ที่ว่ามันพิกอัพไปนั่นเอง
เออ บัดนี้พวกข่อยไปจอดมาท่านนอนแล้วมันบอกฮอดสไหม
เออ
มันเหยียบมันเนาะ
ส่วนกันอยู่เสอยู่นี่แล้วมันอยู่คอนสวรรค์นะ
ส่วนกันยุคผู้เขียวหรือแกงข้ออย่างนั้นวะ
เออคอนสวรรค์
เออมันมันสวนกับเขาอยู่
สวนอยู่คอนสวรรค์น่ะ บ้านไร่อย่างนั้น
เขาเล่นเขามานอนนอนหน้างานมือน่ะ
ผู้ใดบ่แม่นไปหนองสองห้องบ่
ถึงว่าเขามานอนหน้างานได้มือน่ะ
บ่แม่นไปเล่นหนองสองห้องผู้เขียวนี่เหรอ
โอ้ ว่าจะออกมาจากนากันเนี่ย
ผมรีบผมรีบมันมา
เอามันเห็นไฟแดงปะ
เออมันมีไฟแดงจะหึงเลย
ลากเห็นไฟแดงตอนไหนวะเนี่ย
เออดีเด้เนาะ
ดีกันบ่อันตรายวะอันนั้นหนูวัดใจเลยปะ โอ้บ้านแพงมีไฟแดงจังเนาะ โอ้บ่ได้มาโดนหลายพี่น้องเลย
เออพอดีเลย พอดี
จำหมด ปีนี้สรุปแล้วปีนี้ไอ้มันยังบ่เคยเข้าโดมเลย
ผมก็มากินมั้งเนี่ย
ยังไงมัน มาตาหน้าที่เลย
แม่นบ่เขาเข้าถึงทางออกวะ
นี่ล่ะเนี่ยตัวนั้น
นี่ละ
นี่ละ เออเจ้าเจ้าก็ได้
ฝนตกเข้าไปมาตัวนี้
เออ
กูมึงกูที่ห้องมาแล้วห้อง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 
โอ้ตก ตกสมีนบ่ห้องหรอก บ่บ่เซาดอก
ไหนมันก็เลยเจ็บกระจกมัน
อ่ะแม่นั่นด้วยนะ
ไม่เนี่ย
ที่เขาขายของลูกหลานนั่นนะ
แม่แม่ผู้ซ่อนนะ
เออคนซ่อน
ย้ายเครื่องเสียงก็เลย
ไอ้ลุงอ่ะ
จากเราไม่รู้ซื้อแล้ว
รถไฟของนะ
ที่เราขายน้ำขายนั่นให้ปลานั่นนะ
ไอ้ลุง ตาจ้อยตาจ้อยเยี่ยมมาก
มันนั่น
ไม่ใช่จ้อยไม่ใช่จ้อย
ว่าถือข้อคบกันได้ดีเนี่ยนะจังว่า
ทางนี้มันเฮ็ดไม่ว่าเก่าเฮ็ดดีกว่าเก่าอะไรแต่ว่า
เจ้าเบิ่งทางเก่า
สอดไปบ้านได้สิได้เลยเนี่ยนะ นี่เฮ็ดฮอดไก่เฮ็ดฮอดพุ่นบ่ ทางมันเละ
ผมว่า ผมว่าเฮ็ดตลอดได้น่ะเฮ็ดตลอดได้น่ะ
ทางมันเละตลอดไปเลยเนี่ย
ทำมาว่าก่อนมันก็บ่ทันเฮ็ดได้เนาะ
บอกบอก
เฮ็ดแล้ว
วัดเฮ็ดตอนน้องมาห่างหนูน่ะห่างหนูแถวเนี่ยแล้วเฮ็ดไป
เฮ้ย ไม่ได้เฮ็ด
แม่นบ่วะ
แม่น ทางเป็นหลุมบ่อยู่
เป็นบอยผมว่าเฮ็ดบ่ไก่ดอกระยะเก่งกัน
อ๋อแสดง
ฮอดทางเข้าบ้านของโน้นแหละ
แสดงว่าวงสองเขามีงานเนี่ย
มีงาน
บ่เห็นรถหลาย
เห็นเห็นเห็นเขาออกงาน
มอไซค์มา
นาก็อยู่ไกลอยู่วะ
เลี้ยวด้วยนะ
โอ้ยไก่เห็นโอ้
ใกล้ใกล้ๆแล้วนั่นน่ะ
ประกาศ
<laughs> ไอ้จอดที่เขาเลย
เขาออกงานเอง
อ่ะเด
ญาติ้ได้ลูกบ่เนาะลูกหลานเข้าบ้านแล้ว
อ
บีบ
โอ้
ทุกเทียบีบแต่ขาออกเมื่อนี้บีบขาเข้า
ย
เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็เนี่ย
ได้เข้ามาเดียว
กันนี่
บอกมัน
เทพื้นไม้เบิดละ
เฮ็ดพื้นใหม่เพิ่นบ่ให้รถไปเหยียบ
เนี่ยนะ เออเนี่ยเทพื้นไม้เบิดเลย
โอ้เขาพากันนอนหลับเนาะ บีบเดียว
โซ่อันแล้วแล้วนะ
ไหน
เอารถอีหยังน่ะ
รถนี่อย่างไรครับเนี่ย
เนี่ยสิบล้อน่ะ เนี่ย
รถสิบล้ออย่างไร
รถผู้ใด
รถมันของฟ้าเนี่ย
อ่าจอดข้างตะวันน่ะ
มองไหนมันยังอีต่อไป
จอดข้างตะวันน่ะ
ต้องห่างทั้งพี่นะ
นี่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  เนี่ยรถไอ้ซีดอ่ะรถพี่เอาไปซีดอ่ะ
เออมาแล้ว
เนี่ยตัวบักเตี้ยนะ
จอจังไหนค่อยบอลเหลี่ยมตาซะนะ
ว่าได้ผูกปีนอนได้นะ
นี่เงินบ่
เออ
ว่าไปนอนในห้องเลย
บ่เบิ่งก่อนกัน
บ่ นอนในห้องกับลุงนะ
บ่
เดี๋ยวพวกรถบัสมา เคยมา
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เกี่ยวได้ล่ะลูกก็เทนอนปุ๊บเลย
แต่เดี๋ยวว่าผม
แต่เป็นจังใดยัง
ห้องเสีย
โอ้ยนะ
สำรวจดูโอ้
อือตั้งเดียวเนี่ย
โอ้ที่ว่ากันจอไปนอนน่ะ
ปวด แขนปวดขา
เออเขาเฮ็ดให้คนมานอนจังว่าคน
ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว บ่แม่นฮอดงานเด้
ลุงนี่
บ่แม่นฮอดงานเด้
ลุงนี่ออกเนี่ยมึงจะบ้าปิดประตูรับยังไงให้ลุงนี่ออกเนี่ยเนี่ยโอ้ยเหยียบต่อ
<laughs> บ่แม่นฮอดงานเด้ฮอดฮอดโดม ฮอดโดมฮอดโดม
โจ้ ครับปวดเรา ต้องทำแล้วอะไร
ฝนตกครับฝนตก
คือว่ามาฮอดเมื่อโดนแล้วก็คิดบอก
ฮะ
คือว่ามาฮอดเมื่อโดนแล้ว
โอ้
แต่ว่าจะเฝ้าเฝ้าไป ว่านแหไม่เฝ้ามาไม่คำหรอวะเนี่ยว่าได้ว่านซ้ำ เสียดายครับ
กับบ้านมือลุ้นเอา
นี่เหรอน้องนี่ไหม
โอ้เสียดายเนาะ
อยู่ในหนองเขา
เนี่ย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 
บ้านหนองเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออ
โอ้ยมันเฮ็ดบาปกันโพดมัน มันว่ามีหมองต่อสู้เท่านั้นน่ะ
เอา ตอนเข้าพรรษาพวกผมอยู่ได้กันย้อนสานี่แหละ เอา
เอา
เอาละมา
โอ้ยห้องพักปานโรงแรมหาดาวพี่น้อง
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับพักผ่อนกัน
ห้องพักหมอลำนี่ครับนี่ครับ